ก็เป็นเกมนัดชิงอันดับ3นะครับทำให้มี4คะแนนครับ ต้องมาชิงอันดับที่3กับเมียนมา เอาตัดกลับมาเป็นบอลของเมียนมาอีกครั้งหนึ่งเปิดยาวขึ้นมาแดนบนครับเทียนซอทีฮายังเล่นไม่ได้ครับทีกวินมาถึงก่อน ทีกวินจ่ายน้ำหนักขาดไปหน่อยครับเอาครับเป็นบอลของเมียนมาหน้ากรอบเขตโทษแล้วได้ยิงบอลฉลับมาซ้ำอีกทีนึงแล้วเรียบร้อยเลยครับโอ้1-0ครับเมียนมาขึ้นนำไปแล้วครับ เป็นหมายเลข11นะครับ17นะครับเยียยิเปียว โอ้โหเป็นจังหวะพลาดของแนวรับไทยเองครับเคลียร์ไม่ขาดครับเมียนมาตัดได้
คุมจังหวะได้ดีกว่าครับนักเตะไทยแต่มาเสียจังหวะนี้แหละครับ นี่ครับยิงไปแล้วไปฉลับขาพวกเขาเองก่อนที่จะมาเข้าทางเฮียนซอนเนียงครับ ตะบันเท้าขวาเต็มๆเลยครับโอ้หมดสิทธิ์ครับที่ผู้รักษาประตูของไทยจะเซฟไปได้ เอาแล้วครับตอนนี้
มีหมายเลข7คณะคำยกนะครับ แล้วก็หมายเลข16ธนกฤษละออไขยืนอยู่ที่ลูกบอลครับ เป็นธนกฤษปั่นลูกนี้แล้วเรียบร้อยครับโอ้โห สวยจริงๆครับธนกฤษละออไขครับปั่นฟรีคิกเข้าไปแล้วครับตีเสมอครับทีมชาติไทย 1-1
แม่กลับมาคึกคักอีกครั้งครับ ทีมชาติไทยครับจากฟรีคิกของธนกิจนะครับถือว่ายิงได้อย่างเฉียบคมจริงๆครับ
มาดูอีกครั้งหนึ่งครับนี่ครับ ปั่นด้วยเท้าซ้ายนะครับ บอลโค้งแล้ว ปัดโดนครับอ่องเพียเปียวแต่ว่าเอาไม่ออกครับ
ถือว่ายิงได้ดีเลยครับเนี่ยครับบอลมันเสียบเข้าไปเลยครับ
สูสีกันนะฮะ อาจจะเป็นรองโอมานที่เล่นเป็นเจ้าภาพนิดหน่อยนะครับพอได้ลุ้นครับ แต่มาดูจังหวะนี้ก่อนครับเปิดเข้ามาแล้วได้โมงสะบัดเต็มๆแล้วซ้ำเรียบร้อยครับ2-1ครับทีมชาติไทยโอ้ถ้าไม่มีธงนี่ก็เป็นประตูที่สูงได้ประตูครับ
โอ้และเป็น2ผู้เล่นจากแนวรับเลยครับที่ขึ้นมาช่วยเติมเกมครับและยิงประตูให้กับทีมชาติไทยครับ นี่ครับเป็นคนนี้ครับกสิดิตกาลสินธุ์นะครับ ยิงประตูขึ้นนำ2-1ครับในนาทีที่16นี่ครับมงชงมาให้ครับทีกวินแล้วก็บรรจบที่กสิดิต
เป็น2คู่เซนเตอร์ฮาล์ฟของทีมชาติไทยครับ คนหนึ่งมงชงคนหนึ่งก็แปรจ่อๆเข้าไปครับ คณะพาบอลหลบมาได้คนหนึ่งครับ แล้ววางยาวตัดแนวรับโอ้โหบอลหลุดมาแล้วครับหลุดเดียวของไทยแต่หลบผู้รักษาประตูแล้วจังหวะนี้ยิงมุมแคบแล้วเข้าไปแล้วครับ โอ้3-1จากหมายเลข16ธนกฤษละออไข่ครับ
ครับโอ้โห อยู่เพียงคนเดียวแต่หลบผู้รักษาประตูไปได้ด้วยครับและโอ้โหจังหวะนี้ครับผู้เล่นของเมียนมาพยายามจะ ล้มตัวขวางครับ แต่เอาไม่อยู่ครับ ก็เลยเป็นประตูที่3ของทีมไทย
นี่ครับดูความนิ่งครับหลบผู้รักษาประตูครับแล้วสปีดต้นยังไวครับปาดเข้ามา สไลด์ขวางก็เอาไม่อยู่มาครับมงเช็ดไปเสาสองยังเก็บได้ครับธนกฤษ นี่ลุ้นแฮตทริกอยู่ครับแหมยิงจังหวะนี้ยังติดบล็อก แล้วจ่ายทะลุช่องมาหลุดเดียวแล้วยิงจังหวะนี้เรียบร้อยเลยครับ4-1ครับจากพิรนันท์บัวไข่
โอ้โห หลังจากที่โดนกระตุกหนวด นี่ครับจังหวะนี้ธนกิจยิงเข้ามาก่อนครับแล้วก็ไปโดนผู้เล่นของเมียนมาก่อนที่จะมาเข้าทางคณะและจ่ายต่อเร็วทันทีครับ ให้กับพีรนันท์หลุดเข้าไปสังหารประตู
โอ้ต้องบอกว่าวันนี้ น้องๆ U19 ปล่อยของเลยครับ
คือถ้าเล่นแบบนี้นี่มีโอกาสติดทีมแน่นอนครับทั้งธนกิจแล้วก็พีรนันท์ครับ
เล่น
ในชุดที่จะไปลุยศึกชิงแชมป์เอเชียรอบคัดเลือกนะครับ
มาหนึ่งทีแล้ว เกือบเสียครับกลับมาที่คาคณะอีกครั้งหนึ่ง ไหลออกมาด้านข้างทำชิง 1-2 กันคาคณะหลุดมาแล้วคาคณะและยิงลูกนี้เรียบร้อยเลยครับโอ้โหสวยจริงๆครับจังหวะนี้5-1ครับคาคณะคำยก
โอ้ต้องชมการต่อเกมของทีมชาติไทยในจังหวะนี้ครับ เล่นกันแบบทั่วถึงเลยครับสุดท้ายมาเป็นแค่ เล่นสั้นๆกับภูเนศ ไหลขึ้นหน้ามาแล้วก็ซัดด้วยซ้ายครับหนีมือผู้รักษาประตูของเมียนมาเข้าไป ก็เป็นกองกลางตัวหลักของซัลวาดอร์ครับคณะคำยก โอ้เด็ดขาดจริงๆครับ เป็นการซ้อมเกมรุกไปในตัวด้วยเลยครับ
ครับเมียนมาวางยาวมาครับเยยินเปียวโดนไทยดักเอาไว้ครับธวัชชัยคือหลังไป เอาครับมีลื่นนิดนึงแล้วไปเสียบอลตรงนั้นเมียนมาเอาแตะหลบผู้รักษาประตูแล้วโดนลงโทษเลยครับโอ้โห เมียนมาไล่เข้ามาครับเป็น2-5ครับจากหมายเลข22ครับเทียนซอทีฮา
ก็เก็บจังหวะผิดพลาดครับของผู้เล่นไทยนะครับ
สอทันโกทะลุขึ้นไปสุดเส้นหลังแล้วปาดกลับมาลูกนี้ยิงแล้วเรียบร้อยเลยครับโอ้โหเมียนมามาได้ประตูที่3จากหมายเลข7ครับซอวินเทียน
โอ้โหแล้วมาในนาทีที่ 45 ด้วยครับประตูที่ 3 ของเมียนมา สร้างความคึกคักให้กับพวกเขาเลยครับแต่ทีมไทยครับแม่เหลือเชื่อครับเสียประตูง่ายจริงๆครับ2ประตูหลังนี่